เสร็จแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะก็คือว่าเหนื่อยเครียด แล้วก็แบบว่า เอ่อ สติสตังค์จิตใจไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบงานเยอะแล้วมันก็เรื่องเยอะมันก็นู่นมันก็นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เครียดมาก วันนี้ก็เลยหาเวลาสักแบบสองชั่วโมงมาที่ร้านนี้ ซึ่งเป็นร้านที่แบบชอบมาก เป็นมีอาหาร แล้วก็มีกาแฟ แล้วก็เป็น paint bar แล้วบรรยากาศก็ริมน้ำดีมาก มาตอนช่วงเช้าคนน้อยสุดๆนะคะ ซึ่งมาวาดรูป ซึ่งมันเป็นวิธีคลายเครียดของเจิน มันเป็นวิธีการแบบระบายความรู้สึก แล้วก็การที่ให้ได้มีโมเมนต์ ได้อยู่กับตัวเอง ได้ใช้เวลา ได้ เออ มันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันรู้สึกแบบ เออ มันผ่อนคลาย มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็จะวาดรูปแล้วก็ลง ไอ จี เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คนก็เพิ่งจะได้เห็น แล้วก็มีหลายๆคนก็แบบว่า เฮ้ย อยากจะวาดรูปบ้าง อยากจะแบบ เออ ทำอะไรอย่างงี้ จะเรียนที่ไหน จะอะไรยังไง ก็บอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้เรียนค่ะ วาดไปตาม feeling ล้วนๆ แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าดูคอนเทนต์ต่างๆ เป็นการแบบครูพักลักจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกว่างานศิลปะอะ ถ้าเกิดว่าอยากทำ ทำเลย ไม่ต้องคิดว่าแบบจะวาดอะไร จะอะไรยังไง เอ๊ะ ฉันจะทำได้ไหม จะสวยไม่สวย คือ อย่างเงี้ยที่ออกมานึกออกว่า คือบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่พอมันเป็นผลงานเราอะ เราทำเพื่อให้เราแฮปปี้กับตัวเอง เรามีความสุข เราชอบ เรารู้สึกดี นั่นคือตอบโจทย์ทุกอย่างแล้ว ไม่จำเป็นว่า เฮ้ย คนจะชอบผลงานเราหรือเปล่า มันจะสวยไหม คนจะบอกว่ามันขี้เหร่ ไม่ต้องสนใจ เรื่องของคนอื่นให้มันเป็นปัญหาคนอื่นไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเยียวยาใจเรา เราชอบ เรา เราแฮปปี้กับสิ่งที่เราทำ แค่นั้นพอแล้ว แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบ เออ ได้แวะมาชาร์จแบตให้ตัวเองนิดนึง ได้มา reset อะไรบางอย่างนิดนึง แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาผ่าน งานอันนี้ Canvas ของเจินนะคะ ก็แฮปปี้แล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นไปใช้ชีวิตต่อได้ ไปทำงานต่อได้ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจินจะมาแชร์สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเจินอีกเรื่อยๆ กันแล้วกัน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คลิปมาเมื่อไหร่จะได้ดูทันที โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย